คลิปนี้เป็นคลิปป้ายยาแต่งหน้า สิบห้า นาทีกับ เจ็ด ไอเทมที่ต้องมีจากลุคนี้
เป็นลุคนี้แต่งยังไงใช้อะไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ค่ะ
우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아.
สวัสดีค่ะมาดามเม้าท์
สวัสดีค่ะ แก้วค่ะ
วันนี้นะคะเป็นคลิปป้ายยา อี พี เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะ แต่วันนี้แขกรับเชิญคือน้องแก้ว lifestylehattaya เจ็ดศูนย์
เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
แนะนำตัวหน่อยบอกชื่อช่องหน่อยอะไรอย่างงี้ขายของ
โอ้โหชื่อช่องค่อนข้างยาวนะคะ
ขายของ
ยาวมากขึ้นตรงนี้นะคะ lifestylehattaya เจ็ดสิบ ค่ะ
ให้กระดาษ เอ สี่ นะ
โอ้ยาวไป อันนั้นยาวไป นี่คือตื่นเต้นมากที่มาได้ออกช่องมาดามเม้าท์นะคะเจ๊อ้อของเรา
เอ อ มันลืมชื่อนะ
ไม่ คือปกติอะไม่เคยแบบถ่ายคลิปกับใครแบบจริงจังแบบนี้มาก่อนคือถ่ายแบบนานแล้วอะทุกคนน่าจะรู้นี่ก็คือเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี
เออ เออแล้ววันนี้นะก็จะเป็นหัวข้อที่ต้องเชิญแก้วมา เพราะหัวข้อนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณณัฐยาก็คือคลิปการแต่งหน้าให้เสร็จภายใน สิบห้า นาที
เป็นคนเร็วไง
แก้วขึ้นชื่อเรื่องแต่งหน้าเร็วมากนะดิฉันก็เลยแบบอ่างั้นสายแต่งหน้าเร็วแต่งหน้า
เร็ว
everyday look แต่งหน้าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยต้องปรึกษาคนนี้แหละว่าไอเทมที่ควรมี
อ่า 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 มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ
เออ
เพราะว่าวันนี้เราก็มาหน้าสดทั้งคู่
ซึ่งเราบอกกันว่าเจ็ดตัวพอนะเดี๋ยวมันจะ
อืมเอาแบบง่ายๆน้อยๆเออ
อ่าง่ายๆน้อยสวยแบบเร็วๆนะจ๊ะ
เออ เป็นคนเร็ว <laughs> ย้ำอีกที
เร็ว
เร็ว
อ่าโอเคไม่ใช่ลอลิงเนาะคุณดิฉันต้องขออภัยนะที่ต้องเช็ดน้ำตาอยู่นี่คือก่อนหน้านี้เขาร้องคาราโอเกะกันแล้วดิฉันก็ยังขำไม่หายนะเนาะ
อะไร ขึ้นไหม
อินเสิร์ตให้ดู
เต้นโดดีดงเห็นหน้าหมด
อะไรวะ
โดดีดงไงโดดีเด่นก็ต้องละลง
คือแบบโอ้ป่วนไม่ไหวนะคะทุกคนเนี่ยอะเนื่องจากว่าต้องเข้าคอนเซปต์แต่งหน้า สิบห้า นาที
อ่าฮะ
งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือแต่งหน้าในสิบห้า
อืม
นาทีกันเลยนะคะพร้อมแล้วจับเวลาค่ะไป
โอเค
우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아. 나머진 바빠 계속 레인 바꾸는 사람들 yeah. 시간만 지나가 자신감 가지고 해봐. 그냥 천천히 들어가.
อ่ะหลังจากแต่งหน้ากันเสร็จแล้วจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันก็เป็นลุคเบาๆแต่มันก็ดู
มีอะไร
เอออะไรเออ
มีอะไรล่ะ มีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะของเจ๊ก็จะเน้นเรื่องแบบว่าเฮ้ยพวกริ้วรอยหรือจุดด่างดำอะไรอย่างงี้เจ๊ก็จะขอเริ่มด้วยตัวนี้อ่ะจะเป็นลิปคือลิปแท่งเดียวใช้ได้ทุกอย่างลิปที่เห็นลงตรงตรงเปลือกตาใต้ตาซอกจมูกเนี่ยคือมันเป็นรอยดำๆไงเปลือกตาดำใต้ตาดำซอกจมูกมันมีความคล้ำเออจะปกติจะใช้
อืม อ่ะเห็นอยู่เมื่อกี้ อ่า ใช่เห็นเจอ้อลงแบบแดงๆตรงนี้เนาะ
corrector ถ้างานละเอียดนะ
อืม
งานละเอียดจะแบบใช้ corrector สีส้มพีชแต่ว่าเมื่อเป็นงานหยาบทุกอย่างเราต้องใช้แทนกันได้
อืม
<laughs> เราก็เลยแบบปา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 บแล้วเกลี่ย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 เลยอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกที่เป็นลิปสติกทำหน้าที่ของ
ตัวเดียวจบ
corrector
อืม
เออ
มาต่อกันที่แก้วนะคะ ก็คือสิ่งที่แบบขาดไม่ได้เลยถึงจะรีบยังไงก็คือกันแดด
ชานมมิสเตอร์เชค
เออ ชานมด้วยหนึ่ง
<laughs> ชานมเลย
อุ๊ย อะไรอ่ะ หมดแล้ว
เออ แก้วมันต้องมีแฟรนไชส์มิสเตอร์เชคว่ะตอนนี้คือมิสเตอร์เชคเนี่ย
อันนี้ก็คือขาดไม่ได้
ยอดขายมาจากแก้วครึ่งหนึ่ง
โอ้โห เยอะ บอกเลยว่าได้ไปเยอะ
<laughs>
กลับกลับมาที่ beauty อืม
กลับมาที่ที่เครื่องสำอางโอเคค่ะ
สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้คือกันแดด แล้วกันแดดเนื้อที่แก้วชอบอะคือจะเป็นเนื้อแบบเบาๆของอันนี้เคที่ดอ
เออ
ตัวนี้เนื้อดีมาก จริงๆมีแทนกันได้อีกอันหนึ่ง แต่ว่าแนะนำตัวนี้ละกัน ดูจากหลอด กันแดดเป็นสิ่งที่ต้องทานะคะทุกวัน
เออ
อ่า
ไม่พูดเยอะเพราะเคี้ยวไข่มุกอยู่ จากนั้นเจ๊ก็แบบลงงานผิวป้าช่วยให้คือถ้าเกิดงานเร็วมันต้อง cushion ต้องมาเออ cushion ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นของ
อืม อ่ะ cushion เหมือนกันอ่ะ
เยวดำอ่ะเยวดำค่ะของรุ่นยาย่านะคะเพราะว่าหน้าคล้ายกันเราก็เลย
อ่า
ดิฉันใช้สีอะไรวะตรงไหนวะ
สองศูนย์ป่ะ อุ๊ย ไม่ใช่ ยี่สิบกรัม
<laughs> สีสองห้าเออสีสองห้านะทุกคนถ้าเกิดว่าใครสีผิวประมาณเจ๊ก็ได้แหละสีสองห้าได้เลยนะคะก็จะเป็นแบบ
เออ สอง อืม
cushion ที่ปกปิดค่อนข้างดีแต่ว่าบางแล้วก็มีความเล่นแสงผิวเล่นแสงระยิบระยับเอ
อืม อืมอืม อืม อืม อืมเออ
อแต่ผิวมันก็ใช้ได้นะเพราะว่ามันเป็น soft matte
ส่วนของแก้วก็คือ cushion เหมือนกัน เพราะว่างานเร็วอะเนาะ มันก็ต้อง
เออ
cushion เพราะว่าเป็นงานเร็ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Laneige สีเขียวสำหรับคนผิวผสมผิวมัน คือทาแบบผิวก็จะได้แบบสวยๆแบบนี้ สำหรับแก้วเนี่ยใช้ ยี่สิบห้า เอ็น นะคะ ผมหมดไปแล้ว แล้วก็สองตลับแล้วอะจริงๆ ชอบมาก ตัวนี้งานเร็วงานด่วนเจ๊อ้อ ไม่ต้องทาแบบเก่ง ตบตบได้
มาต่อถึงแม้ว่าจะเป็น สิบห้า นาที everyday look แต่ความโหนกแก้มดั้งอะไรต่างๆก็ต้องมาอันนี้ก็ต้องมานะคะเป็น
อืม เออ
contour stick ของน้องฉัตรนะคะก็จริงๆแล้วดิฉันมี shading กับ bronzer แบบครีมหลายตัวแต่ด้วยความที่อีเนี้ยมันมาเป็นแท่งมันก็เลยแบบป้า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 
อื ม ง่ายใช่ไหมอุ๊ย
จบง่าย
อันนี้ไม่เคยใช้เลยแต่ว่ายาย่าเมื่อกี้นี้เคยใช้
เออจบง่าย เออแล้วก็เวลาลงอ่ะคือเร็วมากมันเราก็สีอ่ะสีพอๆกับ Fenty ก็เลยอ่างานใช้แทนกันได้แต่ถ้าเป็นงานละเอียดเราก็จะใช้
อื ม
Fenty เพราะ Fenty มันก็จะมีความ golden มากกว่าความทองทองมากกว่าอะไรประมาณนี้ถ้างานรีบงานเร่งงานถูกและดีก็เนี่ยค่ะอันที่
อืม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  สำหรับแก้วยกขึ้นมาต่อเลย ก็จะเป็นแป้งฝุ่น เพราะว่าเป็นคนที่ผิวผสมแบบค่อนมันอยู่แล้วเนาะ แก้วจะเซตแป้งฝุ่นตามก็ลอล่านะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมตัวนี้ก็คือเป็นแป้งฝุ่นที่แบบคุมมันได้ แล้วก็เนื้อแบบเบาๆ ก็คือเราลง cushion แล้วงานผิวที่เป็นแบบ everyday look เบาๆใสๆ แก้วไม่ต้องการให้มันแบบหนักหนาอะไรเงี้ย ก็คือลงตัวนี้แบบปัดๆ ก็จะได้ผิวแบบสวยขึ้น แล้วก็เซตทุกอย่างให้มันแบบเข้าที่เข้าทางในที่ของเขาอะไรประมาณนี้
อ่
เอ
พี่ก็ทำหน้าที่ของเขาอะซ่า
เออวาซาน
เอาเราก็ตามมาด้วยแป้งฝุ่นเช่นเดียวกัน
อ่า
คือแบบว่าแป้งฝุ่นอ่ะควรมีนะทุกคน เพราะว่าอะไรที่เป็นน้ำๆลงไปมันต้องเซตด้วยผงๆแต่เมื่อก่อนอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยมีความรู้พี่ก็ฟาดด้วยแป้งพับแล้วก็
อืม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  อ่ะฮะ อ่ะเหมือนกัน
เป็นก้อน
ดูยุคมืดไหมทุกคนดูยุคมืด เออ
เออกลับมากลับมาเออกลับมาอ่ะอ่ะกลับมาหลายครั้งแล้วนะ <laughs> ขอบอกเลยว่าไอ้แป้งตลับที่เป็นแป้งผสมรองพื้นอ่ะมันควรที่จะใช้เดี่ยวๆไปเลยหรือ touch up ระหว่างวันแต่ถ้ามาเซตพวกน้ำหนามาต้องเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงของเจ๊ก็จะอันนี้ใช้ของโซวาซู
อือฮึอือฮึอือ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  ใช่ อุ้ยอันนี้อันนี้ ยังไม่เคยใช้อ่ะ
เออโซวาซูสวยนะสวยมาก
ต้องโดนป้ายคือป้ายกันไปป้ายกันมาตรงนี้แหละ
เออ ให้จับอันนี้แค่ความแบบ
พัฟ
แค่ความนี้แล้วก็ที่รองพับ
อือหือ
ความนี้ก็แบบโอ้โห
อือหือลองเนื้อได้ไหม
ลองได้เลย คือโซบาซูรุ่นเนี้ยมันเป็นชอบกลิ่น กลิ่นโซบาซูมันจะแบบมีความเป็น signature ของมันอะแต่กลิ่นเขาไม่ได้แรงนะ
อืมอืมอืม
แล้วเนื้อแป้งมันละเอียดมากสำหรับคนที่
โอ้ละเอียดจริง
ใต้ตามีร่องอะหรือมีเออหรือว่ามีรูขุมขนกว้างๆอะมันก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ทุกคน
จะไม่ตกใช่ไหม
แล้วอีกอย่างนึงคือเหมือนกับว่ามันเบลอรูขุมขนด้วย
อืม
ฉันก็เลยจะชอบโซบาซูอันนี้มาก แต่จริงๆอะมีหลายอันมากเลยนะไอ้แป้งฝุ่นโปร่งแสงเนี่ยมี
อ่ะทาให้ดูแล้วหนึ่งเอ
อ่ามีรอลงรอร่ามี
อ
Urban Decay ต่างๆ
เออ
แต่ช่วงช่วงนี้ก็คือเพิ่งได้มาจากช่วง
ใช่
สิบเอ็ด สิบเอ็ด โซบาซู
ก็เลยยกให้
ให้นางนิดนึง
ป้ายหน่อยป้ายต่อ
ดีมาก ดีมากจริงทุกคนดูหน้าเดี๋ยว
โอ้เราล่าก็ดีมากจริงๆอันนี้ไม่พูดเยอะอีกแล้ว
ลอร่าลอร่าก็ไม่อยากบอกเลย มีสี่ตลับ
เออ
เออ
ขิงกันไปขิงกันมาเดี๋ยวเอาตลับที่ใช้หมดมา ขิงบ้างอยากจะขิงบ้าง
เอาต่อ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 
โอเค อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ช่วงนี้แก้วอ่ะชอบใช้อายไลเนอร์ แต่ก่อนอ่ะจะใช้เป็นสีดำ แต่ช่วงเนี้ยจะให้ดูที่ตาก็คือจะเป็นสีออกน้ำตาล เพราะว่ารู้สึกว่าเข้ากับสีผม แล้วก็เวลาเราแต่งหน้าแบบ everyday แบบเบาๆอย่างเงี้ย สีน้ำตาลมันก็จะดูแบบธรรมชาติทุกคน อันนี้ของเมลินดาราคาไม่แพง สีน้ำตาลจ้า เบาๆ
จะพยายามทำลายสมาธิแก้วไว้
พยายามมีสาระที่สุด เป็นเนื้อแบบอย่างนี้ ป้ายยา อันนี้ก็คือของดีราคาแบบไม่แพงมากนะคะ เอามาเป็นแบบ inner liner ได้ แล้วก็อายไลเนอร์ได้ แล้วก็สีน้ำตาลแค่ว่ามันจะเป็นอะไรที่ดูแบบอบอุ่นอะเป็นสาวอบอุ่น เออ ประมาณนี้ <sighs> พี่ชายฉันหนาว
ฉันหนาว มันต้องมาแล้ววะ มันต้องมา
<laughs> ก็เจ๊ส่งอ่ะ อ่ะ
อันต่อมาก็คือในส่วนของตานะคะ เราจะใช้จะใช้ตัวนี้ Bobbi Brown Long Wear Cream Shadow Stick ค่ะทุกคนมันก็จะเป็นแท่งๆอย่างนี้
อืม
แล้วพอลงอ่ะ มันก็จะมันสีๆอย่างนี้ใช่ปะ
อ่า
แล้วเราก็เกลี่ยให้ทั่วเปลือกตา แล้วทีเนี้ยก็จะใช้แบบ bronzer หรืออะไรก็ตามทับอีกทีนึง มันก็จะได้สีตาแบบนัวๆเงี้ย คนที่แบบว่าเวลาแต่งหน้าเห็นเขาแต่ง smoky eye ป่ะ บางคนพยายามแต่ง
อืม
smoky eye ทำไมเขาดูแบบมันไล่เมันไล่ระดับสีสวยจังวะ มีแค่มีกลางมีอ่อนแล้วพยายามถมอายแชโดว์ฝุ่นไม่ได้อย่างเขา
อืม
เจ๊บอกเลยมันเป็นความลับของช่างแต่งหน้า เขาจะใช้ cream shadow เนี้ยลงไปก่อน
ลงก่อน
แล้วก็เกลี่ย cream shadow ตามด้วยฝุ่นๆ มันจะทำให้การ smoky eye หรือ soft smoky อ่ะมันดูมีความไล่ระดับชัดมากขึ้น
อื มละมุน
ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบแต่งตาแบบอย่างนั้นนะก็นี่เลยค่ะ ต้องมี cream shadow stick อันนี้ของ Bobbi Brown นะจ๊ะ
อันนี้นะคะของแก้วจะเป็น palette คือจริงๆแล้วจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะไม่ได้แบบว่า fix ว่าต้องอันไหนตลอดแต่ว่าช่วงนี้ก็คืออินอันนี้มากเพราะแก้วเนี่ยจะเป็นคนที่แต่งหน้าง่ายอยู่แล้วคือจะใช้แบบ palette ประมาณนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดู palette ประมาณนี้นะคะใช้ได้ทั้งแบบว่าตาแก้ม contour blush on ได้หมดเลยสีก็จะเป็นประมาณนี้สีที่ makeup ที่แก้วชอบก็คือจะโทนแบบชมพูหวานสาวหวานสาวอบอุ่น
เอาต่อค่ะต่อ
แล้วก็อันนี้ก็คือจะมีวิงวิงนิดนึงเวลาเราทาที่ตามันก็จะดูแบบเล่นแสงบ้างอะไรบ้างอ่ะเป็นพ็อปแล้วกันเนาะอ่ะก็คืออันนี้ก็คือ contour เขาสีดีมากทุกคนก็จะเห็นว่ากรอบหน้าเนี่ยดูชัดขึ้นจากตอนแรกนะคะอันนี้เป็น palette ที่ดีแล้วก็เป็นเหมือน holiday มั้งดู palette ดิน่ารักมากของหน้านะคะ
และในเมื่อน้องแก้วมีแล้วนะคะ เราก็ต้องมีต่อของนาเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้ยเขาขิงไม่หยุดเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น Orgasm นะคะ on the beach
อ่า เออ
beach <laughs> เช็ดเลนส์นิดนึง ก็จะเป็นแบบว่า
อืม
shimmer ละเอียดละเอียดอ่าสีก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อ่า
แต่ว่าปัดแล้วมันจะมีความแบบ เอ้ย อะไร
อะไรแล้วมันอะไร
เออ
มันอะไรล่ะ
มันคือนา Orgasm on the beach นะคะทุกคนค่ะ
อ่า อ่าโอเค
อันนี้ก็คือแบบสีดีมอ
ดีมาก
ใช้ทั้งแก
มีเหมือนกั้น
ม อ่า แล้วก็ใช้สีในในตลับเนี่ย blend ตาให้มันดูมีสีสีนิดนึงให้มันดูเข้ากัน
อ่า
แบบก็คือแบบว่า blend แก้ม blend ตาเออ
อืมอืมอืมสำหรับแบบวันรีบๆอะเนาะแบบ palette แบบครบๆแบบเนี้ยมันจะง่ายเวลาพกพาด้วย
ใช่ blend ปลายจมูกนิดนึง ตึ๊ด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 อ่ะ
เออ
ได้แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือในเนี้ยมันจะมีตัว
เรียบ
shimmer ตรงเนี้ยก็มาแบบตรงนี้น้อยหน่อยหน่อยนึง
อื ม
ประมาณว่าตื่นสายอยากให้ตาวิ้งก็แบบอ่ะแปะ shimmer เข้าไป
อื ม อืม
นั่นแหละค่ะ
งั้นเลยค่ะกลับมาที่งานมาสคาร่าเนาะมาสคาร่าแก้วอยากแนะนำตัวนี้มากๆแบบชอบพูดไม่รู้จะยังไงแล้วนะคะอันนี้ก็คือของ Peripera นะคะเป็น Black Cara จะเป็นรุ่นแบบแท่งชมพูอย่างเงี้ยปัดแล้วขนตาสวยมากแล้วก็ทนมากต้องให้ลุกไหมก็คือคงน่าจะเห็นลุกกันอยู่แล้วต้องให้ลุกไหม
จริง <laughs> ซื้อซื้อมุกดีดีมุกดีดีมุกดีดี
ซื้อไหมซื้อไหม ไม่คงเห็นลุคที่แบบว่าขึ้นอยู่แล้วก็คือปัดแล้วอะถ้าเราดัดยิ่งดัดดีๆนะขนตาแบบอยู่เด้งทั้งวันแล้วก็ราคาไม่แพงนะเป็นแบรนด์เกาหลีเป็นติ่งแบรนด์นี้มากๆเพราะว่าความเกาอะเนาะเขาก็ทำแบบออกมาได้ดีแล้วก็โทนที่สำคัญคือไหลน้อยมากนอกจากจะไปวิ่งสักสิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีทางอยู่แล้วไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ฉัน
ก็ก็เลยไม่เยิ้มนะคะ
ต่อจากแบรนด์เกาหลี ไปที่แบรนด์ญี่ปุ่นมากันที่แบรนด์ญี่ปุ่นอย่าง Heroine Made นะคะทุกคนคะนี่คือสุดยอดแห่งความกันน้ำกันเหงื่อคิ้วตั้งคิ้วฟูขนตาตั้งตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรกับแบงค์
ฮะ ไม่มีอะไรเลยไม่เคยจ้างด้วย
ไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าทุกคนต้อง confirm เพราะว่าดีจริงแต่ก่อนแก้วก็คือชอบมากไปหาซื้อซื้อทีแบบเป็นสิบ
เออเพราะว่ามันกันน้ำมากจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้า
ดี อืม
everyday look อะเจ๊ก็ยังคงอยากให้ขนคิ้วมันตั้งฟูเป็นคนขนเส้นใหญ่
อืม อืม
มันก็จะมีความโยกยากอะก็ต้องใช้มาสคาร่าที่ดีๆหน่อยเพราะปกติจะใช้กลีเซอรีนโยกคิ้ว
อ๋อให้ต้องตั้งขึ้น
มันจะมีความไปกว่านี้แต่ถ้ามาสคาร่าก็ต้องอภินิหารเด็ดมากจริงๆก็คือไม่ได้แล้วต้องเป็นตัวนี้เพราะว่าใช้ทั้งขนคิ้วเห็นป่ะขนคิ้วที่มันเลี้ยงๆเส้นเนี้ย
อืม อืม
แล้วก็ขนตา ฉะนั้นมันต้องมีอภินิหารกันล็อกที่แบบดีมาก แล้วห้ามไหลนะจ๊ะ เพราะถ้าเกิดไหลปุ๊บคิ้วไหลขนตาไหลไม่ได้
<laughs>
อันนี้
ไม่ได้เลย
กันน้ำค่ะดีจริง
อ่ะมีทั้งเกาแล้วก็ญี่ปุ่น เมื่อกี้เนี้ยเจ๊อ้อพูดถึงงานคิ้วใช่ไหมแก้วผ่านงานคิ้วเพราะว่าทุกคนจะเห็นคิ้วแก้วว่ามันเป็นค่อนข้างเป็นทรงอยู่แล้วแก้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาแบบใช้อะไรก็ได้กับคิ้วแก้วก็จะใช้แบบสีน้ำตาลเมื่อกี้นี้นะคะเนี่ยจากอันเนี้ยก็คือเขียนก็ได้เออก็เลยแบบ
เออ คิ้วก็ไม่ได้ คิ้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ก็แบบอะไรก็ได
คนชอบถาม้ไงเออแล้วกันเอง
<laughs>
สุดท้ายนะคะสำหรับลิปเนี่ยใช้ โฟร์ ยู ทู นะคะเป็นรุ่น Touch My Lip แล้วก็ Peripera อีกแล้วบอกแล้วว่าเป็นแฟนก็จะเป็นโทนแบบง่ายๆอย่างที่ปากก็คือสีชมพูแล้วก็สีแดง top เข้าไปนะคะสองอันนี้ก็เป็นเนื้อที่ดีทาแล้วสบายปากเขาพยายามแบบว่าทำให้ฉันเสียสมาธิแต่ไม่มีทางค่ะ สวยไหมคะ
และนั่นก็คือทั้งหมดนะคะ เจ็ด ไอเทมที่คนแต่งหน้าเร็วแต่งหน้ารีบแต่งหน้า สิบห้า นาที ถ้ามีปุ๊บสวยเลย
ใช
สวยเหมื่อนเราสองคน ก็เราก็จะเลือกไอเทมที่มันใช้ได้หลายๆจุดหน่อยอย่างของน้องแก้วแต่แก้วก็จะมีการใช้
อืม
palette กับคิ้วนู่นนี่นั่นใช่ป่ะอย่างเจ๊ก็คือคิ้วเนี่ยใช้มาสคาร่ามาแก้มก็ใช้ลิปสติกมาเดี๋ยว corrector ใช้ลิปสติกมาประมาณนี้ก็คือมันเป็น
อืม อืม ใช่
match ที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องมีความ skill กันนิดนึง skill นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์นี้ของเราสองคนนะคะคุณค่ะน้องแก้วมีอะไรจะกล่าวไหมคะ
เกี่ยว ไม่มีอะไม่มีอะ <laughs> ไม่ก็ พูดไปหมดแล้วส่วนใหญ่อะ item ที่แก้วเอามาแนะนำอะก็จะเป็นช่วงนี้แต่ว่าหลักๆแล้วอะเราก็ใช้ประมาณนี้แหละ cushion แป้งงาน palette นะคะใช้แบบรวดเดียวจบนะแล้วก็ปัดขนตาหน่อยให้ตาดูพอปดูอะไรอย่างนี้แล้วก็อายไลเนอร์ที่บอกว่าช่วงนี้ชอบโทนน้ำตาลก็จะทำให้หน้าดู soft ลงเออก็ลองไป
เอ อ
ปรับใช้ให้เข้ากับทุกคนในช่องมาดามเม้าท์กันนะคะ
โอ้แต่ถ้าเกิดว่า
เสียงแหบอะ
ทุกคนทุกคนแบบเอ้ยชอบ makeup แนวพี่แก้วจังเลยอ่ะเราจะไปตามพี่แก้วได้ที่ช่องทางไหนบ้างนะคะ
พูดธรรมดาไหมคนฟังรู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหมจุดนี้รู้เรื่องกันไหม
<laughs>
<laughs> มาตามกันได้ที่ช่องแก้วนะคะ lifestylehattaya เจ็ดสิบ ค่ะยาวนิดหนึ่งเพราะว่าตอนตั้งไม่คิดว่าจะต้องพูดประจำ
ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราทำคอนเทนต์ร่วมกันอีก
อ่ะฮะ
คอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าคอนเทนต์อะไร
เออ บอกมาได้เลย
เออแต่จริง
อ่ะบอกเธอนะ
ถ้าเราสองคนแลกแลกเครื่องสำอางกันแต่งก็น่าจะแปลกอยู่เพราะว่าผิวคนละโทนเลย
เอออ่ะ โอเค
อ๋อ
อ่ะ
เร็วๆนี้เรามีคลิปที่จะลงช่องน้องแก้ว
เออทาบทามไว้ต้องต้องอุบไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ถ่าย
เออ เออ นั่นแหละค่ะทุกคนคะ
<laughs> ไม่รู้ว่าใช้เวลานานหรือเปล่า
เออค่ะแต่ว่าเราจะไม่เจอกันเลยถ้าเราไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเข้าไว้ใน YouTube แต่ถ้าเกิดว่าใครดูใน Facebook เด้อเขาไม่ค่อยให้เราเจอกัน
อ่ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อให้คนเห็น
ฉะนั้น กด เออให้คนเห็นกดกระดิ่งเห็นโพสต์ก่อนไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเจ๊มาดามเม้าท์ค่ะ
อืม เออ แก้วค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย energy เยอะไปปะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้ว
ในรินชา บาย ให้เธอลบมันไปได้ไหม ให้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ
Behind the scene นะน้อง
พอแล้วพี่เขิน บาย
เขินเหรอนี่เขินแล้ว โอ้ย หยอกหยอก